พูดดังเลยเนาะ
ค่ะ
ลงอีกนิดนึงไหม
ได้ไหมได้ไหม
ลงอีกนิดนึงไหม
ค่ะลงได้ค่ะ
โอเคไหม
โอเคค่ะ
กระดาษชู่อยู่ข้างหลังนะลูก
ค่ะ
อ่ะพร้อมห้าสี่สามสอง
อ่ะจ๋า
สวัสดีค่ะ
วันนี้นายอยากจะพูดอะไรบ้างอ่ะเอานายก่อน
กับ
ก็ เรื่องของนายกับพี่เคลลี่ก็ เป็นเรื่องจริงค่ะตามที่พี่เคลลี่พูดเลย ตอนนี้เราพี่เคลลี่ก็ได้ย้ายออกมาจากบ้านแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
เราได้ดูสัมภาษณ์พี่เคลลี่แล้วใช่ไหมครับ
ดูแล้วค่ะ
เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ความรู้สึก เราก็เสียใจทั้งคู่ค่ะ แต่ว่าพูดถึงคำว่าเสียดายไหมคือ เราทำกันเต็มที่แล้ว จริงๆค่ะ
เห็นบอกว่าเลิกกันมาสามเดือน
ค่ะเราแยกแยกกันอยู่กันมาสามเดือนค่ะ นายก็ ไปอยู่ในเอ่อ เป็นย้ายห้องนอนไปนอนกับคุณแม่ ค่ะเพราะก่อนที่เราจะแต่งงานกันนายนอนกับคุณแม่มาก่อนตลอด ก็คือเรายังมีที่ปรึกษานะเป็นคุณแม่แล้วคุณแม่ก็คอยสอนคอยสอนเราในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ด้วย
อืมวันที่เขามาเก็บเสื้อผ้าออกไปใจหายไหมคะ
ใน
วันนั้นนายถ่ายละครพอดีค่ะแล้วนายก็ไม่ได้อยู่ด้วย ใจหาย แล้วก็แบบพอกลับมาบ้านคือไม่มีของของเขาแล้วอะ ก็รู้สึกวิวแบบขาอ่อนนะคะ แล้วเราเคยอยู่ด้วยกันมา
นายสำหรับตัวนายเอง ที่สุดท้ายที่คุยกับพี่เคลลี่อะ อะไรที่ทำให้ตัดสินใจว่าแบบโอเค
ที่ทำให้ไปต่อกันไม่ได้
เรารับรู้ปัญหาของเรามามาอยู่แล้วอะค่ะ เราก็ได้มีการตกลงกัน ว่าเราถอยออกมาคนละก้าวดีกว่าเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีมา ถอยออกมาจาก การที่ว่าเราเป็นสามีภรรยากัน มาเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน ความสัมพันธ์เราก็ยัง ขาดอะค่ะ
จากคำที่บอกว่าอ่าอยากจะขอถอยออกมาก่อนที่จะมองหน้ากันไม่ติดคือหลายคนก็มอง ปัญหาที่ใหญ่มากเลยจริงๆเหรอที่ทำให้เราต้องเลิกกันครั้งนี้
มันเป็นปัญหาที่มีมาเรื่อยๆค่ะ มีมาตลอด
ยังก่อนนั้น
ปัญหาหลักปัญหาหลักคือเรื่องอะไรอะคะเรื่องอายุเรื่องทัศนคติหรือเรื่องอะไร
จริงๆเรื่อง ช่วงว่างระหว่างวัยอะช่วงอายุมีส่วนด้วยค่ะแล้ว ก็ในเรื่องของความคิดทัศนคติการใช้ชีวิต ของเราก็คือ เรา โตมาต่างครอบครัว การ แล้วแล้ววันหนึ่งเนี่ยเรามาอยู่ด้วยกันเนี่ยมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ทำให้เราได้ กันนะคะ
หลายคนมองว่าเอาแล้วอย่างที่มาตอนที่คบกันเรา ไม่ได้มองอะไรบ้างเลยเหรอฮะ
ตอนที่เป็นแฟนกันจริงๆเราก็มองแต่ในเรื่องของความรักเราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่พอมาเราเป็นมาเป็นสามีภรรยากันเนี่ย เราได้ใช้ชีวิตด้วยกันยี่สิบสี่ชั่วโมงมันจะมีบางจุดที่ เราไม่เข้าใจกันและชีวิตไม่ตรงกันค่ะ
พยายามปรับกันมากน้อยแค่ไหนอะคะในจุดที่ไม่ตรงกัน
พยายามปรับมาอยู่ตลอดค่ะ เราปรับกันทั้งคู่
แต่ ก็สุดท้ายแล้วตัดสินใจที่จะ เลือกทางออกนี้
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าถ้าอะถ้าย้อนเวลากลับไปได้นายคิดว่าจะศึกษาให้มากกว่านี้ก่อนแล้วค่อยแต่งหรือว่าจะยังไงดีถ้าย้อนกลับไปได้
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะค่ะ
อืม
เราก็เป็นเหมือนที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ดีกว่าค่ะ
อืมคิดว่าตัวเองเลือกดีที่สุด
เพราะว่าเราทำกันดีที่สุดแล้วไม่ไม่ไม่รู้สึกเสียดายอะไรเลยแต่เสียใจที่แบบวันนี้แบบไม่มีเราอยู่ด้วยกันแล้ว
จริงๆก่อนที่จะตัดสินใจมาจนถึงจุดจุดเนี้ยค่ะได้มีการปรึกษาครอบครัวยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
ปรึกษาค่ะ ปวดตลอดคุณแม่ก็ให้คำว่าคุณแม่ก็คือตอนแรกเขาก็สอนให้เราอดทน แต่พอสุดท้ายแล้วเขาก็ยอมรับการตัดสินใจของเรา ค่ะ
เรามีไปร้องไห้อะไรกับคุณแม่ตลอดเหรอครับ
มีค่ะทั้งนายทั้งพี่เคลลี่เลยทั้งคู่เลยคุณแม่ก็รักพี่เคลลี่เหมือนลูกของตัวเองอะค่ะ
เออ
สภาพจิตใจณตอนนี้นะคะน้องนายเราเข้มแข็งได้มากน้อยแค่ไหนแล้วคะ
ถามถึงสภาพจิตใจคือ ก็เสียใจอยู่แต่ว่า โอเคขึ้นในระดับหนึ่งแล้วค่ะ ก็ต้องบอกตามที่บอกว่านายโชคดีที่นายมีครอบครัวที่ดี มีผู้ใหญ่เข้าใจ มีเพื่อนๆที่คอยอยู่เคียงข้าง ทำให้แบบ เรารู้สึกโอเคขึ้นมาในระดับหนึ่ง
นายค่ะเรื่องลูกนี่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราต้องเลิกกันในครั้งนี้หรือเปล่าเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเหมือนเห็นทั้งสองคนพยายามที่จะมีน้องกันมาตลอด
ไม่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 มีส่วนค่ะ เพราะว่าอย่างอย่างที่ทราบกันนายนายก็พูดแล้วว่าพอแต่งงานแล้วนายอยากมีลูกเลย ค่ะ
เรื่องของมือที่สามเนาะขออนุญาต
ค่ะ
นายอยากจะ
ชี้แจงเรื่องนี้ยังไงบ้างไหม
อธิบายเรื่องนี้ยังไงบ้างอย่างกับ
ที่เราไปคอมเมนต์ของพี่เต้เต็มไปหมดเลยอะค่ะเรื่องรูปหัวใจ
อ่า บางคนก็อาจจะเข้าใจผิดไปแล้ว
อย่าง เรื่องเรื่องมือที่สามคือทั้งนายทั้งพี่เคลลี่ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีแน่นอนและในเรื่องของ ไปกดไลค์พี่เต้วิสรัตคือเราสองคนเนี่ยเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาเรารู้จักกันมาสิบกว่าปีแล้วค่ะแล้วเรา follow กัน นายก็กดไลค์ทุกคนและนายก็เป็นคนที่ชอบคอมเมนต์หัวใจกับทุกคนทั้งเพื่อนชายทั้งเพื่อนหญิง เป็นแบบนี้มาตลอดค่ะ
อย่างอย่าง ที่เขาได้ถามไหมครับว่าเกี่ยวกับการคอมเมนต์ต่างๆหรือว่าเกี่ยวกับพี่เต้อะไรเงี้ย ไม่มีเขาเขารู้แต่แรกใช่ไหมครับว่ารู้จักกันมาตั้งแต่แรกแล้ว
คิดว่ารู้จักค่ะ
ในส่วนของ
อีกเรื่อง เห็นพี่เคลลี่เองก็มีข่าวกับพี่แคทริยาอ่า
เคลลี่
ค่ะ
เราพอจะทราบเรื่องนี้ไหมคะ
น้องน้องพอเห็นข่าวไหมคะ
อืม
นายนายเห็นเห็นข่าวแล้วค่ะ พี่เขาถ่ายละครด้วยกันค่ะแล้วเขาก็สนิทกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วส่วนตัวเราล่ะคะมันมีเรามีความรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้บ้าง
ไม่ค่ะก็หนูก็เชื่อตามที่พี่เขาบอกตั้งแต่แรกก็คือว่าเขาถ่ายละครด้วยกันแล้วเขาก็สนิทกันค่ะ
อันนี้เคยมีการได้ถามเคลลี่เรื่องนี้บ้างไหมคะก่อนหน้านี้
ไม่มีค่ะ
แต่เหมือน
ก็คือเรายืนยันว่าไม่มีเรื่องมือที่สามเนาะ
ไม่มีค่ะ
จริงๆเรื่องนี้คู่เราเชื่อใจกันยังไงคะแบบหมายถึงว่าเรื่องความเชื่อใจของคู่เรามันเป็นยังไงบ้าง
ที่ผ่านมาเราเชื่อใจกันมาตลอดพี่เคลลี่ไม่เคยทำอะไรให้นายรู้สึกว่าไม่เชื่อใจ ค่ะ แล้วถ้าเลิกกันก็คือไม่ใช่เรื่องของเพราะเรื่องของมือที่สามแน่นอนเป็นเรื่องของเราสองคนมากกว่า
อืม
เอ๊ะอย่างอย่างเรื่องเรือนหออะค่ะตอนนี้ได้มีจะต้องมีทำอะไรจัดการอะไรยังไงกับบ้านหลังนี้ไหมหรือว่ายังไง
ค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของของนายกับครอบครัวอยู่แล้วแล้วพอพี่เคลลี่แต่งงานเข้ามาที่บ้านนายเขาได้ต่อเติมในส่วนของห้องฟิตเนส ห้องนั้นไว้ค่ะ
อืม
เราเราจะแบ่งกันยังไงครับแบบหมายถึงว่าสินสมรสทรัพย์สินต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
คือมีในส่วนตรงนี้ไหม
มันเออมันมีไหมที่จะต้องเคลียร์กันในเรื่องของทรัพย์สินต่าง
ไม่มีค่ะเพราะเราไม่ได้จดทะเบียนกันด้วย
อืม
ค่ะ
ก็คืออย่างที่บอกว่าพี่เคลลี่มอบทั้งหมดให้นายเลยอันนี้คือถูกต้องใช่ไหม
มอบอะไรอะคะ
มอบทรัพย์สินเงินอะไร
ๆที่เขา renovate ไว้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อเป็นห้องฟิตเนสของพี่เคลลี่เขาอันนั้นใช่ค่ะ เครื่องฟิตเนสก็ยังอยู่ที่บ้านนายอยู่คือของเขาของของพี่เคลลี่เนี่ยเขายังขนไปไม่หมดค่ะยังไงเอาไปไม่หมด ยังมีบางส่วนที่ที่เหลืออยู่
คือจริงๆนะตอนนี้ก็คือไม่ไม่ไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรที่จะต้องเคลียร์กันใช่ไหมฮะเรื่องเงินเงินทองทองไม่เกี่ยวเลย
ใช่ค่ะ ไม่มีเลยค่ะ
อืม
อย่างด้วยเรื่องระยะเวลาค่ะตอนแรกคิดไหมคะว่าเราจะออกมาพูดเรื่องนี้หรือว่าจะปล่อยให้
อย่างเรื่อง
มัน
เงียบไป
เงียบไป
อ่า
จริงๆ พอแบบว่าพอพอเราแบบพูดเนี่ยมันเหมือนแบบการการที่แบบว่าเราพูดเนี่ยมันจะยิ่งแบบเหมือนตอกย้ำความรู้สึกของเราอะเหมือนแผลเราก็ยังแบบไม่ได้หายดี
อย่างเรื่องข้าวอย่างเรื่องข้าวของของเคลลี่อะค่ะที่ตอนนี้ยังเหลืออยู่มากน้อยแค่ไหนในบ้าน
ไม่มากค่ะเหลืออยู่นิดหน่อยค่ะ
กับการที่
พอเห็นพอได้เห็นได้อะไรอย่างเงี้ยมันมีผลกับความรู้สึกเรายังไงบ้างคะน้องนาย
มีผลค่ะเพราะเราเราก็ยังรู้สึกอยู่ค่ะเราก็ยังมีความมีความรักมีความรักอยู่ เหมือนเราเข้าไปแล้วอะเราก็เจอแบบ ของของเขาเจอแบบของของเราอะไรอย่างเงี้ย มันก็สะเทือนใจ
เห็นภาพเก่า
<laughs> ใช่
ยังเรียกว่ามันเป็นความรักที่ยังหลงเหลืออยู่ได้ไหมคะ
เห็นภาพเก่าๆยังอยู่ค่ะ ยังอยู่ตลอด
ๆหลังจากที่มันมีข่าวมาได้คุยกับพี่เคลลี่ไหมฮะว่า
ได้มี
ส่วนใหญ่พี่เคลลี่คุยกับคุณแม่ค่ะ แต่ก็มีคุยกันบ้าง
ถ้าวันนี้เขาดูอยู่อยากบอกอะไรเขาคะ
<laughs> อยากบอกพี่เคลลี่ว่าขอบคุณ สำหรับห้าปีที่ผ่านมา ขอบคุณที่ดูแลหนูขอบคุณที่มาเป็น ความรักของหนู หนูก็อยากให้พี่เคลลี่อ่ะดูแลสุขภาพแล้วก็อย่านอนดึก แล้วก็อยากจะบอกว่าน้องคนนี้ยังเป็นครอบครัวของพี่เสมอครอบครัวของหนูเป็นครอบครัวของพี่เสมอค่ะ
ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็ยังรู้สึกดีต่อกันเป็นห่วงเป็นใยกันอย่างเงี้ยค่ะอนาคตเป็นไปได้ไหมน้องนายว่าแบบอาจจะกลับ
ค่ะ
กลับมาจูนกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
มาจูนกันใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
นายก็ไม่ทราบเหมือนกันนะก็ต้องหยุดเป็นเรื่องของอนาคตด้วย
จริงๆตอนนี้เราสามารถเจอเคลลี่ได้ไหมคะพบปะเจอหน้าได้ไหม
เจอได้ค่ะ ได้ค่ะปกติค่ะ
อืมเอา
ย้อนไหมย้อนไหม
ช่างแจง
ขออนุญาตถามนะคะอ่าอย่างกรณีนี้คือก่อนหน้านี้มันจะมีข่าวว่าคู่รักเลิกเงียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างคู่เราคือคู่ที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้หรือเปล่าคะสำหรับเรื่องนี้
สำหรับเรื่องนี้คิดว่าที่ผ่านมาคือเราพยายามปรับปรับจูนกันอยู่แล้วแล้วก็เหมือนเราอาจจะมีมันมีปัญหาในช่วงนั้นพอดีด้วย
อืม
ค่ะ
ก็คือเป็นคู่เรานั่นแหละใช่ไหมคะ
เลิกเงียบไหมก็เราค่อยๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ปรับความเข้าใจกันอย่างนี้เหรอคะ
เราค่อยๆปรับความเข้าใจกันอยู่ตลอดนะคะ
อืมสภาพจิตใจตอนนี้มันมีผลกับการทำงานของน้องนายยังไงบ้างอะคะเพราะทุกวันนี้ก็ยังต้องทำงานทุกวันใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรายังไงเราไหวไหม
แล้วก็ ไหวค่ะก็พยายามจะไม่เอาเรื่องส่วนตัวมากับเรื่องงานค่ะ
เห็นบอกว่า move on เรื่องชีวิตแต่ว่ายังไม่
ใช่ค่ะ
move on เรื่องความ
ค่ะ
เอ่อยังไม่พร้อมเปิดเรื่องความรักใช่ไหมคะ
ยังยังไม่พร้อมค่ะยังไม่คิดถึงเรื่องนั้นคือคิดในเรื่องของการใช้ชีวิตต่อไปโฟกัสที่เรื่องงานเรื่องโฟกัสในเรื่องของธุรกิจครอบครัวค่ะ
นายหลังจากหลังจากอันเนี้ยมันทำให้ทัศนคติเรื่องชีวิตคู่ความรักเราเปลี่ยนไปเลยไหมครับ
ตอนนี้ ความรัก
เปลี่ยนนะคะ
อืม
คิดว่าชีวิตคู่เนี่ยความรักอย่างเดียวไม่พอค่ะ
แล้วมันต้องอะไรมาเพิ่มฮะ
ต้องมีอะไรเพิ่มเติมจากที่เราได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง
ต้องมีอีกหลายอย่างที่เพิ่มเติมค่ะ
ความเข้าใจ
ความเข้าใจความคิดความคิดเห็นที่ตรงกัน
ถ้าความรักครั้งต่อไปนี่คือเราจะถ้าถ้ามองไปถึงอนาคตจะมองถึงเรื่องอายุเรื่องวัยเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วยไหมฮะ
ยังไม่คิดถึงเรื่องนั้นเลยค่ะ
ตอนนี้ให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้างคะน้องนาย
ให้กำลังใจตัวเองส่วนใหญ่คนรอบข้างอะให้กำลังใจบอกเราว่ามีครอบครอบครัวที่ดีค่ะมีผู้ใหญ่ที่เข้าใจแล้วก็มีเพื่อนๆที่คอยอยู่ข้างๆคือเป็นกำลังใจให้แบบว่าคอย support เราอะทำให้เราแบบรู้สึกโอเคขึ้นมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณแฟนๆที่ส่งกำลังใจให้เราในช่วงนี้ยังไงบ้างคะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นายที่คอย support ทั้งนายกับพี่เคลลี่ขอบคุณมากๆก็คืออ่านเกือบทุกคอมเมนต์เลยขอบคุณจากใจเลยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ